ขอโอกาสท่านอาจารย์พระครูนิมิตธรรมสิทธิ์พระอาจารย์ต้อยเนาะ แล้วก็เพื่อนสาธมิกตั้งแต่ท่านอาจารย์มหาอาทิตย์ท่านเจนเป็นต้น รวมถึง ศรัทธาญาติโยมนะ มี จำชื่อไม่ได้จำได้โยมจอมนะ เอมี่โจ จุนแล้วก็เจมี่จำได้ชื่อเจมี่ใช่ไหม แล้วก็ โยมแม่ ของ โยมแม่ของคุณจอมแล้วก็วันนี้พ่อแซมไม่มานะ โอ้ไปปฏิบัติธรรมนะ ก็ มันหอนนะปรับมาให้หน่อยมันหอน ที่นี่หลวงพี่ก็มาตั้งแต่สมัยอาจารย์แดงยังอยู่เนาะ แต่ก่อน ยังสร้างยังไม่เสร็จดี ท่านอาจารย์พาขึ้นไปดูข้างบน ไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็ไปชี้ว่าให้ทำอะไรบ้างนะ ตอนนั้นยังจำได้โยมจอมยังเดินตามท่านอยู่หลวงพี่ก็เดินตามท่านเหมือนกัน แต่ว่าการเวลาผ่านไปท่านอาจารย์ก็ไม่อยู่แล้ว อาจารย์ใหญ่ไม่อยู่เหลือแต่อาจารย์เล็ก ก็เหลือแต่อาจารย์เล็กยังอยู่ ฉะนั้นผู้ที่อยู่ก็ทำหน้าที่ต่อไปเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญแต่ละปีใช่ไหมโยมป้า อ๋อปีใหม่นะ ถือว่าปีใหม่เลยตรุษจีนมาไม่กี่วันเนาะตรุษจีนวันที่10เนาะ วันนี้ก็วันที่ 18เลข8ดีนะหลวงพี่ก็เกิดวันที่18เหมือนกัน เกิด18ใช่ ฉะนั้นถือว่าวันนี้เรามาได้ทำบุญปีใหม่เนาะ ทำบุญปีใหม่เปลี่ยนศักราชใหม่พ.ศ. 2567เนาะ แต่ส่วนใหญ่ทำวันไหนก็ดีหมดทุกวันนั่นแหละ ไม่ได้จำเป็นต้องวันที่1นะ บางคนก็ต้องทำวันที่1 มกราคม 2567นะ ก็ไม่ได้จำเป็นหรอกเพราะพระไม่ว่าง พระอาจจะมีงานเราก็ทำวันที่2วันที่3หรือวันนี้วันที่18ก็ได้ ทำวันไหนก็เป็นบุญเหมือนกันทุกวันน่ะนะ เหมือนเราใส่บาตรเราก็ทำเป็นบุญทุกวันใส่วันไหนก็เป็นบุญทุกวันน่ะนะ ถือว่าเราก็ได้มาทำบุญเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะเหมือนที่พระพุทธองค์บอกว่าสิริโภคานมาสโยนะ แปลว่าสิริ ความเป็นสิริมงคลนะก็คือเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย การที่เราจะมีโภคทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ภายในหรือทรัพย์ภายนอก ก็ต้องสร้างบุญแบบนี้ จะสร้างบุญมากหรือบุญน้อยก็อยู่ที่เรานะ แม้เราไม่ได้นิมนต์พระไม่มา เจริญพระพุทธมนต์ฉันข้าว9รูปแบบนี้ เราก็ใส่บาตรก็ได้ แม้เราไม่ได้ใส่บาตรเราก็อยู่ด้วยกันพี่ป้าน้าอาก็คุยกัน ผู้น้อยก็ดูแลผู้ใหญ่เคารพผู้ใหญ่นะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกันและกัน จะอยู่ด้วยกันได้นะ ถ้าต่างกันต่างคนไม่ให้เกียรติกันคิดว่าโอ้เราอายุน้อยแต่เราเก่งกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เกิดนานเฉยแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ ฉันก็พระพุทธเจ้าจะให้เคารพพระภันเตอาวุโสเลย พระที่มีพรรษามาก อย่างอาจารย์ต้อยท่านมีพรรษามากท่านก็นั่งหน้าก็ให้เกียรติท่าน เวลาจะพูดก็ต้องขอโอกาสท่าน หลวงพี่ก็พรรษารองมาก็นั่งต่อมาอย่างนี้ เขาเรียกให้เกียรติกัน พระพุทธองค์ก็ยังต้องให้เกียรติกันนะ ให้เกียรติกันเวลาที่พระมีพรรษามากกว่า ก็จะให้เกียรติกัน ให้ท่านเดินก่อน บิณฑบาตก่อน ฉันก่อน พระผู้มีพรรษาน้อยก็เดินตามหลังท่าน อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ใช้หลักนี้ได้ เราก็ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย ถือว่าท่านเกิดมานานกว่าเรา เกิดก่อนเราพูดง่ายๆ จะพูดจาอะไรก็เราเกิดก่อนจะไปสอนผู้ใหญ่ไม่ได้นะ ต้องใช้อุบาย เขาเรียกว่ากุศโลบายในการพูดในการสอนในการบอก แต่ให้บอกตรงๆนี่มันเคืองก็อาจารย์แดงว่ามันเคือง ฉันไปบอกตรงๆไม่ได้นะ ส่วนเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ฟังเด็กได้เหมือนกันเนาะ เด็กพูดอะไรเราก็ฟัง ถูกผิดเราก็ฟังกันไปเรื่อย จะได้มาพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็จะเป็นบุญภายในนะ บุญภายในคือการเข้าใจกันและกัน นึกถึงใจเราใจเขา แล้วอพาร์ตเมนต์ Happy Vill เนาะ ก็จะอยู่ได้ไปเรื่อยๆ โดยมีคุณจอมเป็นผู้บริหารใหญ่นะที่นี่ ลาออกจาก แต่ออกจากที่การบินไทยมาอยู่ที่นี่นะ ถูกที่มากนะจอมเนาะ ถูกที่แล้วมาดูแลที่นี่นะ ไม่ต้องไปการบินไทยแล้ว เพราะการบินไทยถ้าไปก็ไม่มีเวลาทำแล้ว ท่านต้อง ตอนนี้หลานก็โตแล้ว หลานก็โตแล้ว มีหลานด้วย มีอพาร์ตเมนต์ให้ดูแลนะ แล้วก็มีดูแลครอบครัวด้วย ทั้งโยมพ่อโยมแม่ ทั้งน้องชายทั้งสองคนก็แต่งงานทั้งสองคนเนาะ อ๋อ จุนยังไม่แต่งงาน ยังดูใจกันอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก พระก็ยังอยู่คนเดียวไม่เห็นเป็นไรเลย ฉะนั้นก็ถือว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเป็นบุญภายในนะ บุญภายนอกก็คือที่เรามาทำอย่างนี้แหละ ทำบุญใส่บาตร ใส่บาตรผ้าป่ากฐิน ถ้าว่าบุญภายในก็คือเราก็เข้าใจซึ่งกันและกัน คิดถึงหัวใจเรา คิดถึงใจเราใจเขา จะพูดจาอะไรก็นึกถึงกันและกัน นึกถึงใจเราใจเขาไว้ ผู้น้อยก็เคารพผู้ใหญ่ ถือว่าถ้าเราทำอย่างนั้นได้ ก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกัน แล้วก็จะพบแต่ความสุขมีความเจริญนะ